เอ่อ Are you seriously ฮัตก้า ลิดเมตาฮัตก้า ฮัตก้ามาว่ะ
ก็
<laughs> How to โยน like immortal มาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเกมนี้เชื่อเอ้ย เอาไงดีคุณบิ๊ก โอ้แบทไรเดอร์ด้วย โอ้ อืม
ที่
อืม มีมีภาพเป็นแบทไรเดอร์
กดพี เอมึงก็กด กดสเวนมึงก็กดอีเฟรดจะกดสเปกเตอร์ด้วยเมื่อกี้ แต่เฮียเก้ากดก่อน
เออจะกดสเปกเตอร์ฮัตก้ากดก่อนเลยไม่ได้กดสเปคฝั่งนู้นได้แล้วพอจะกด
เออ ไม่งั้นนี่
พีเอ ก็ไม่ได้กดสสเวนก็ไม่ได้
สเวนก็ไม่ได้เฮียให้กดสเปคเมื่อกี้อีกก็ไม่ได้
เอิ่ม
เมื่อกี้วอยแบนนะไม่กดสเปคไม่ได้ผมจะกดวอยอ่ะผมว่าแม่งโดนทุกตัว
<laughs> สนุกแล้วเกมนี้เราจะเจออะไรเนี่ยในเลนเราเนี่ยดอเรนเจอร์คิดว่าไม่ไม่แบทก็มา
อืม
มัน
มีแค่ละ
แล้วแต่ว่าแบบตัวไหน off ตัวไหน mid อะ แล้วตัวไหนชนะฮัตกา
ผมว่าได้เจอมาแหละเอ้ยไม่เจอแบนหรอก
แบทมันชนะฮัตกาไหม
จะบอกว่าชนะก็ชนะอยู่อะ อยู่ที่ฮัตเก้ามันโง่แค่ไหนอะ
เอ้ยต้องต้องดูเขาอาจจะแบบเฮ้ยกู smurf มาจาก rank หนึ่งล้านนี่เงี้ย
ที่เลือกมาได้ฮัตก้าอ้วกจะแตก
ฮัตกา meta นี้ดู Magic Stick มาแล้ว Ready to Fight ถ้าเจอมา mid lane นี่คือเขาก็จะเออหน่อยอะ Magic Stick เขาอะมันอยู่
ป่าโดนแก้เรียบร้อย easy
เชี่ยเขาเขาปักบนเนินนี่เลยเขาเห็นแล้วเชี่ยเอาไอ้เชี่ยมึงมึง deny ทิ้งไงเหรอ อ่า อ่า อ่าปี ปีปีหนิงไม่ตีเอาสักทีก็ก็ก็ไม่ก็ยังไม่ deny อ่ะ เชี่ยแล้วแล้วมัน up หนึ่งมาแล้ว อินเนอร์ไฟอัพมาแล้วไอ้เชี่ยกันแบทไรเดอร์ได้
โอ้ เจอแต่ละอย่าง เคลียร์สามเกมละ แม่งดีแล้วที่ไม่กด
เอาไงสแนปไฟเอาไง
recalibrate re-rank
เอิ่มเดี๋ยวนะคุณวิกเอิ่มสแนปไฟมันก็ออก Magic Stick มาวะ โอเคเขาบอกคีฟโอเคโอเคให้อภัยเขา
ถูกถูกอยู่กับจอเรนเจอร์มึงต้องบล็อก creep แล้วก็ไม่ต้องไปดึงด้วย อยู่แค่อยู่ในเลนด้วยกันเนี่ย easy
นี่ เหมือนเหมือนครั้งนี้เคยพูดเลยไอ้อินเนอร์ไฟเนี่ยอัพอัพมามี damage secure creep ตีไกลไอ้เหี้ยมันเอามาทำจริงนะเนี่ย
ไอ้จะอื้อหือ ชีวิต
เชี่ยแล้วคีฟมันอยู่ตรงเนี้ย
กดดันมันสิ
ใช่แล้วต้องกดดัน เพราะเพราะถ้าให้มามีเวลเนี่ยคือมึงจะเล่นไม่ได้มึงจะโดนมันมีโซลิงมีอะไรมา skill ใส่หน้ามึง
ต้องเช็คแรงก่อน
เช็คแรงก่อนนะ
เอ่อจะ
เนี่ยห้องนี้ก็หนึ่งพันหนึ่งพัน แต่หัดก้าสองพันอยู่ ฝั่งนู้นมีพันเก้ากับไม่มีเลขแล้วก็แปดร้อยคนหนึ่ง
Don't to just stay with me ไอ้เหี้ยกูจะอ้วก
เชี่ยติดติดคือชิบหาย จะตาย
อาจิจี้
เหมือนเมื่อกี้เขาพยายามจะไป stack ไป pull มั้งแต่ no no ไม่ได้ไม่ได้ เกมมันเล่นยากไปหรือเปล่าวะเจอแต่อะไรไม่รู้เนี่ย คุณคุณบิ๊กลองเล่นแบบพี่เกลไปฝึกดุดตนดูไหมอะไอเวทคิง สามนาทีเข้าป่า
ไม่อะไรวะ
มันมันไปคุยกับมิลาน่าอยู่อะไม่ไม่ไม่คุยกับมิลาน่าต้องคุยกับมา โอ้เฮียคีบไม่ได้เลย
Celebrate in the mad moonlight.
โอ้
โอ้ยเหี้ยเล่นกับคนโง่นี่ กลายเป็นยากเฉยเลยวะ
Who wants cookies? Well, too bad.
เหี้ยเหนื่อยอย่างวะ พูดก็แล้วอะไรก็แล้วมึงยังทำอีก
Stay with me
skill ใช้ไหมล่ะ
That's right.
มันมันมันกลัวโดนคีบมั้งเมื่อกี้
mana เต็มตลอด
ระวังมิลาน่าเลง arrow นะ มุมเมื่อกี้มันได้อะแบบไอ้เคียนั่นเบสแล้วก็ไอ้เคีย arrow อ่าชิบหายแล้วโดน
Is the very definition of first blood.
อีเดียดีว่ะ
Dire's courier has been killed.
อ้อ
เขาเขาถ่ายทัวร์เอาคลิปกลับมาเมื่อกี้ก็เลยโดน มันต้องเอามาบล็อกอีกอันหนึ่ง
มันปล่อยมันดึงไปแล้วมันเอามาเนี่ยเดี๋ยวมันก็นี่เองเฮียบอกไปสามสี่รอบแล้วทีนี้แพ้เลยแล้วเนี่ยเฮียปัญญาอ่อนชิบหาย
ใช่ใช่ มันต้องทายดูคิวมานั่นแหละ
Your middle tower is defending itself.
ดิส บอก
An ephemeral masterpiece.
คลิปตัวใหญ่มันใกล้ตาย คนนี้เลยหิวไงเขาเลยฟาร์มไปเลย
ตีทิ้งเลยไหมของอะ อยู่
<laughs> ก็คิดเอาว่าแบบมิมิลาน่าบอกกูกู ทิ้งมาอยู่คน
The enemy attacks your middle tower.
เดียวก็ได้อะ
โอ้
Will one side come to regret this?
เฮียแบทมา
The foundling's life is all a gift.
ตรงกลางเป็น trade ฟาร์มที่แบทไรเดอร์ทำเกมได้
อ่ะ คือไม่รู้จะทำไงแล้ววะไม่ทำไม่ฟังแล้วก็คือดันไหนก็เป็นอย่างเห็นอะคือผมก็ฟาร์มไม่ได้ เยี่ยมาฟรีฟาร์ม
ใช่โอเคเขารีบละรีบไปเลยอะ เฮียแล้วไม่มีใครยืนเลนบน คุณคุณบิ๊กลงลงไปนี่คือโดนโดนมัน arrow เอยโดนอารีนา arrow ตูมอะ
The enemy attacks your top tower.
จะมีเลนฟอร์มา
My arrow is.
Your top tower is under attack.
โอ้โหมึงมึงมึงยืนไม่ได้ มึงมึงมึงโดน double damage แบทไรเดอร์ไอ้สัส
Look to your top tower.
ไม่มีใครกันก็ปล่อยแตกไปคิว
Is under attack. Look to your top tower. Sparks that into a skirmish.
เลเวลหนึ่งก็ไม่ใช้ skill ใส่มาสักที พอแล้วก็มายืนแต่ข้างหลังผมเฮียพิมพ์บอกก็แล้วอะไรก็แล้วก็ยังทำเฮียไม่รู้จะเล่นไงดอเรนเจอร์
เจอบ่อยเล่นเล่นดอเรนเจอร์แล้วเจอ sup ที่ยืนอยู่ข้างหลังอย่างเดียวแล้วแล้วเจอมันสวนเหตุผลมาว่าก็กูเป็น sup อะกูไม่ได้เป็นแท้งกูไม่ได้เป็น offlane ยืนหน้ามึงไม่ได้กูเป็น sup
บอกไม่ต้องฟูมึงก็ยังเดินไปฟูไอ้เฮียหลอนจัดอะ
อ้าวอ้าวอัดก้าอยากทำเกมเจอฟินิกเจอแอโร่แตก
Yeah, about that.
เนโคตายสองก็คิวแยมเลนแตก ลงมาเลนตามเนโคไม่มีของแตก
ไม่ใช่
แตกพ่ายหมด เกมนี้ทีมนู้นต้องโยนยังไงให้แพ้วะ ปิงของกันแล้ว
Look to your bottom tower.
แปดนาทีเวลแปด offlane ไอ้สัส
Your middle tower faces a terrible
จะ อ้วก
เกมมันยาวอ่อนที่ไหนเล่นไปทำไมก็ไม่รู้
test.
เฮียเขามาบาดในป่าแล้วฟินิกอ้าวกล้า
Mega kill!
One by one they fall.
เอาเฟนบูทมาจะไปวิ่งไล่เอาไปทำเกมเหรอวะ
Your top tower is under attack. Dire's courier has been killed.
One by one they fall.
ระวังนะคุณบิ๊กมันมันมีหวาดอะเข้ามาแล้วอะไอไอตรงบันไดตรงเนินอะน่าจะมี
Look to your top tower.
สวย
Your top tower is under attack.
มาถึงมาเจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะสองสามเกมโอ้โหผมมิวมันไว้นี่หว่าเฮียตอน
Radiant have fortified their structures against attack.
นั้นไฟเพิ่งเห็น
Look to your top tower.
ชื่อว่าคุณคุณอยู่ ว้าว สุดยอดเขา stack creep ด้วย เราฟาร์มไหวปะเนี่ย ก็ดีกว่าไม่มีแล้วนะ <laughs> แต่ก็จะดีกว่านี้ถ้าในเลนมึงเล่นดีๆหน่อย
แบบสภาพเป็นอย่างนี้สองเกมแล้วอะ
There's nothing left of your top tower.
กล้าเล่นไม่ได้ มึงเจอสามเวทนะโอ้เฮียจ่ายซุปเปอร์โนวาเอาคิวเลย
Celebrate in the
เฮียเกมมัน easy ขนาดนั้นแล้วอะมันมีท้าวาร์ปแล้ว
They fall. Bottom tower is under attack. To your bottom tower. The enemy attacks your bottom tower. Your bottom tower has fallen. Your middle tower is under attack.
เจอมาแพ้เลนมาเฉย
The enemy attacks your middle tower.
คิดแล้วปวดหัว วะ
ส่วนใหญ่ดอจะแพ้มาตรง fight อ่ะไม่ไม่ไม่ใช่อย่างเงี้ย ไม่ไม่ใช่เลนอ่ะ เฮ้ยเขา ping ให้ fight ว่ะ ยอด บิงมาบิงมาบิงดีไอสัตว์โอเทสโซลิงเบเซอร์บิง รวย
Arcane power.
เอาเอาเอาพอพอหนุ่ม skill creep ด้วย เอาพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มมารอเอาคีฟด้วยไม่เอามันตีด้วยไอ้สัตว์
อืม
เอาริวเชดเดอร์ก่อนจะได้มาตีใคร เดือดอยู่
The enemy's bottom tower is gone.
พวกสมองกลวงเฮียแต่ละคน
ตีไข่ฮัตก้าก็ตีได้ดอกว่าตีได้โนนีดลา ไอ้เหี้ยมันเก็บสกิลมารอร้านคีฟ <laughs> เหี้ย เอานีโคเคียวเปล่า ออกไปฟาร์มสักไกลเลย
เอามาเห็นนาทีฝั่งมันไล่ข้างเดี๋ยว
ดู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 เอาคีฟด้วย อะไรวะมันปิงอะไรมันไม่พอใจอะไรไม่ไม่ ไม่ไม่ฟาร์ม safe safe ให้มัน
ไม่รู้ดิผมบิวไว้อะไม่เห็นหรอก
full creep
Tower.
แต่ทำไมผมพิมพ์ไงแต่ผมไม่เห็นมันพิมพ์
The dire glyph is now active.
อือฮะ ว้าวฮัตก้า เออแตก โดนไอสเปียร์แตก
Your middle tower is under attack.
จบมาเนี่ย
Your middle tower is falling.
เนี่ยคือเนี่ยกะแบบ คือไม่อยากได้ไม่ อยาก avoid เลยแต่คือพวกนี้มันหนักเกินอะต้อง
It is but one.
avoid
มันต้อง avoid แล้วอย่างนี้ก็จะมีสักตัวที่หลุดออก
เออ
Your middle tower faces a terrible
มา
มันหนักเกิน
test.
เหมือนที่คุณวัดพูดอะไรนะ I am new
ไม่ avoid ก็ไม่ ไหวอะ พวกนี้
your challenger
Your top tower is under attack. Now you must serve.
ฮัตก้าบอกกูไม่ออกแล้วออมเลตกูจะออก บี เคบี
Comes next.
อ่ะ <laughs>
เคลียร์
Look to your top tower.
ผมเห็นภาพแต่กดทัดจ้าแล้ว
มันมันไม่ได้อ่ะ
ไม่มีภาพ
Look to your top tower.
แล้วกดก่อนด้วยนะ แบบ
ใช่อะดีแบบมันมันกดก่อนอ่ะมันมันกดไม่ถ้ามันกดลาดพีกอ่ะอีกฝั่งจะไม่กดแบทไร เดอร์ก็ได้
Your top tower is under attack.
ใครจะรู้
I'll take that.
ยาอ่อนที่หมาย
Look to your top tower.
โอ้โหบีบิงแล้วแบทไรเดอร์ รวยรวยรวย
Your top tower is under attack.
รวยกันทุกตัวเลย
Radiant structures are fortified. Look to your top
ตอนคุณบิ๊กก็กุ๊กกวยกันทุกตัวเลยแล้วไอ้เชี่ยนี่จะมารอลาทีฟอีกแล้ว
ได้อะได้อยู่ตัวเดียวฮะจะลาดอะ
อ่ะมึงมึงเอาไปดิ
โคตรกระจอก
ยืนนิ่งรอเลยเนี่ยไอ้เหี้ยมึงอยากเอาว่าไป
เฮีย ไอ้ไอ้ไอ้คุกกี้เอาไว้โถคุณรู้หมดอะ เสียอ่อนเฮีย
เหี้ยเอ้ย โอ้ มาหลังป้อมแล้วอะ จบ เนี่ย ไป ทีมนู้นสักคนออกเดโซนี้จะได้ตีบ้านจบเร็ว เร็วมาเอาเดโซมาเร็วๆ โอเค เขามีหวาด แน่นอนเขาถึงเดินไปเอาไอ้ double damage เป๊ะ เฮ้ยเดโคโฟสยังไม่ยอมเขายังฟาร์มจากดันป้อมอยู่
ไม่ใช่ไม่ยอมฝั่งนั้นมันไม่ยอมดันกลางจบเว้ยมันมัวแต่มาไล่ฆ่าไงคือเพื่ออะไรวะ
สนุก สนุก <laughs> สนุกสุดๆเลยทีมนู้นน่ะ
แล้วใครกำนะ
โอ้ ไปเร็วฮัตก้าโชว์จังหวะ
สมแล้วที่บิวไว้
<laughs> เหี้ยเอ้ย
ไม่ได้ นี่เลย ไม่ได้อยู่นอกเหนือการคาดการณ์
ชีวิตบัดซบของการเป็น immortal เจออะไรพวกนี้
ว่าทำไมมันถึงขยะจังพอเปิดมาเจอว่าบิวไว้นี่คือรู้เรื่อง ถึงก็อ๋อ
เย้ย
พองี้นี่เอง ก็ว่าทำไมสังเกตเอะใจอยู่ว่า ทำไมมันไม่พิมพ์ตอบโต้เลยวะตอนผมพิมพ์บอกมัน เห็นมันไปเดินไปตายสองสามรอบแล้ว
<laughs> ไม่พิมพ์ตอบโต้
เออเพราะว่าบิวไว้เลยไม่เห็น
ว้าวสุดยอดเขาจะคิวฟีนิกซ์ได้แล้ว
ไอ้
ว้าวสุดยอด
ใช้ไม่ได้ใช้เหรอ
ไอ้เหี้ยมีมีพอร์ตด้วยค่าได้ เหี้ยอ่ามึงมึงมึงเอาให้เต็มที่เลยแบลเดอร์ไอ้สัตว์มอบ วาร์ปไม่ได้อะไรไม่ได้แล้วอะ อ้าวอ้าวมึงมึงสแต็กน้ำมันอีกนานไหม คุณมิกหลุดหรือยืนนิ่งเนี่ย
เดินไปก็ เฉยๆเดิน เปล่า
The enemy attacks your middle tower.
ไอ้เหี้ยแบลเลเดอร์ตีทีละ สองสามร้อยอยู่แม่งน้ำมัน stack สิบอะ ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่ไปทำอย่างอื่นมัน stack น้ำมันอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยมึงตี แล้วรีบไปดันป้อม
Your top tower is under attack.
เหี้ยครูดาวาร์ปจะมาแล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ยแบลเลเดอร์
มันอาจจะพิมพ์อะไรสักอย่างอยู่แหละเพราะผมมีมันไว้ผมเลยไม่เห็น
หมายถึงแบลเลเดอร์เหรอ
อ่า
ไอ้เหี้ย มิวทั้งสองทีมด้วย เนโคบอกงั้นงั้นกูมาฮิวให้มึงเลยอะ
By one they fall.
อยู่เลยเดินไม่ออก
Top tower.
อ่าเดินอ่าวาร์ปอีกรอบนึง
Die alone.
ไอ้สาระเฮ้ย ตรงนู้นเขาฆ่าได้แล้ว เขาเขาเขาคิวก็อตไลท์ได้เลย
ไม่
เอ่อ เชียเนโค
Look to your top tower.
มีเงินจะสี่พันแล้ว เชียสเปกเตอร์ออกเนโคโนมิคอนมาดันบ้านแล้วออกเดโซไอ้สัสเดโซ
Has been overcome.
ใครก็ได้มาออกหรือยัง อ้าวไอ้เชียนี่ก็จะโดนแบทไรเดอร์เหมือนกัน เชี่ยมึงมีเงินสี่พันแล้วออกของมาเล่นหน่อย
Top barracks are under attack.
ออกวิกอะ
จบเกมบางทีว่าเฮ้ย
เชี่ยออกออกเกมด้วยว่ะ
Your top barracks are under attack.
เชี่ยเขาเขาเขาปิงให้ไปฆ่าสเปกเตอร์ว่ะ
Why, thank you.
เฮ้ยฮัตก้ากับ บี เค บี ที่เขาพยายาม ใกล้จะมาแล้ว เออมามีเดียโซแล้วสุดยอด เออ เจอฟีนิกซ์ ตูม เออว่าแต่ฟีนิกซ์มันพิมพ์มาก่อน เออไอฮัตก้าไม่ใช่เหรอเขาไม่กลัวเหรอ ใช่
อะไรนะ
ฟีนิกซ์มันพิมพ์มาก่อนฮัตก้าไม่ใช่เหรอเขาไม่กลัวเหรอ
Tower is under attack.
อืม
สุดจริง
พิมพ์อะไรก็พิมพ์ได้มันชนะ พิมพ์เถอะ
เออพิมพ์ไปพิมพ์ไปทีมนู้นอะพิมพ์ไปใช่ไหม นิ้วเต็มไปหมดเลย ไปแล้วก็ไปเที่ยวเล่น
ปล่อยกูไม่ไหวแล้วเลยจบเฮีย
<laughs>
One by one, they fall.
อยากเล่นเกมใหม่แล้ว
เย้ไม่นะ วิลลัน นายไป โฟกัสไฟใส่สเปกเตอร์ นายจะตายเอง เออเขามีวาดไอเวนมึงหนีไม่ได้ โดนมีดปาก อ้าวสุดยอดไปเลยฆ่าแวนไรเดอร์ได้ยัง
ไม่ได้
เออ สุดยอดเขาตีแตกแล้วเคียวเร็ว เนโคเคียว เราต้องการเคียวของนาย เออแต่ ไอ้คุณมีก็ฟาร์มรอจบ แล้วก็เริ่มเกมหน้า
คือแบบ ดีพอจนพวกเฮียนั่นแม่งหลุดมาแล้วอะ พวกเฮียนี่แม่ง เกินเยียวยาจริง
<laughs> เฮียหัดก้าใกล้จะได้ บี เค บี แล้ว อย่ารีบจบ <laughs> เฮียใกล้ได้ บี เค บี แล้ว เร็ว มึงมึงขายของทิ้งซื้อ บี เค บี เร็วหัดก้า เฮียเอ้ย immortal บัตโซฟอะไรวะเนี่ย
มึงแบบเกินไป หมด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 คำจะพูดอะอยู่ในเลนอะ สองเกมละเฮียสภาพสภาพอย่างเงี้ย
เย้ย มันยิ้มแย้มอะ
พิมพ์พิมพ์บอกกันแล้วก็ยังไม่ทำ เฮียนี่แบบ
เฮ้ยอันนี้หรือเปล่าคุณวิกมันมันจดชื่อมันพี่ดี้จดชื่ออะมันมันจดชื่อคุณวิกไว้แล้วอะมันก็เลยแบบกูจะโยนใส่มึง
ก็ไม่จะโยนใส่ไม่ทำนี้หรอก
เย้ย ดูฝั่งหนูดีแบบรวยโพดอะ
เกมไปไกลเลยสัตว์
แบบมันรวยโพดอะ เย้ย
ไม่มีมาก่อนอะ เล่งอะดอแล้วไปฟูคีป เปรต แล้วมายืนแต่ข้างหลังผมเจริญชิบหาย
เล่นดอแล้วเจอซับยืนหลังตัวเองอย่างเดียวจริง
คือตอนเริ่มถึงเมื่อกี้เห็นไหมที่ผมยิงเนี่ยแป๊บเดียวมาแม่งเลือดจะครึ่งหลอดละไอ้เหี้ยนั่นก็ไม่ทำอะไรสักทีเดินอยู่ข้างหลังอยู่นั่น
<laughs> มัน
ผมจนผมต้องหยุดยืนยืนยิงคีปแล้วมายืนพิมพ์อ่ะ
มัน
พอยืนพิมพ์แล้วมันยังวิ่งไปดึงคีปอีกอ่ะจนเกือบตายอ่ะรอบแรกอ่ะ
ผมว่ามันก็มิวคุณมิกเหมือนกันวะ แล้วแบบอวอยลิสทั้งคู่ก็หลุดพร้อมกัน
มิวหรอก มันมิวจริงอ่ะมันไม่ warp หนีไปข้างล่างกันหรอก
อ๋อโอเค
เพราะว่าผมพิมพ์ รัวอยู่อ่ะที่บอกว่าไม่ต้องพูให้มาอยู่ด้วยกันอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
แต่ก็คือพิมพ์แค่นั้นนะแค่บอกว่าให้
เนี่ย
stay lane with me อ่ะ don't pull stop pull
<laughs>
จนมันแบบที่มันไปตายอีกรอบหนึ่งแล้วก็แล้วก็
ยิ้มแย้ม
warp เป็นล่างเลย
ยิ้มแย้มยิ้มแย้ม เลขจะจะลงไปอีกแล้ว จากที่แบบ
โดนไปสามเกมติดอ่ะ
จากที่แบบกำลังกำลังมากำลังเขียวเลย เขียวเลย
นั่นแหละ
ไปเรา
ไม่ได้เล่น mid ด้วย
เราต้อง
แล้วแต่ละคนที่ไป mid นี่สองเกมอ่ะเห็นปะ เคียววอยสปิริตกับเฮียฮัตก้าไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> เราเรา
น้ำตาจะไหล
เราต้องสู้ต่อไป โอเคสู้ต่อไป
อ่ะกู carry ก็ได้เฮีย